สวัสดีค่ะ จากเว็บ Thaispgadget นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาสาธิตกล้อง Y2000 ตอนนี้เราก็จะมาทำการบันทึกภาพนะคะ แล้วอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเปิดเพลงให้ดูว่ามันสามารถที่จะบันทึกลงไปได้หรือเปล่า
มีหัวใจ เพราะฉะนั้น สิ่ง มากมาย สิ่งที่ทำใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากจะทำทุกทาง เพื่อให้เธอหันมองและสน
เปิดเพลงให้ฟังแล้วนะคะ แล้วต่อไป ก็จะจบแล้ว
ยัง จะพูดทำไม พูดมาดีๆแล้วต่อไปก็จะจบแล้ว
ไม่ใช่ตัวเองอ่ะ ต้องบอกว่า
ไปเสียบดิ แต่ perfect มีคนเดินผ่านมีอะไรเดินผ่านเรียบร้อย